สรุปผลตรวจครั้งที่ 2นะครับ เนื่องจากลูกค้าไม่มานะฮะเดี๋ยวจะเห็นภาพนะตอนนี้กำลังแก้ไขงานไฟฟ้าให้อยู่นะครับ แล้วก็ เก็บสีนะครับ งานพื้นไม้นะครับผม ในห้องน้ำจะเหลือเรื่อง ไม้ที่ค้ำอยู่พวกนี้นะฮะติดตั้ง รอให้มันแห้งจะถอดไม้ออกให้นะครับพวกสี ซับวงกบ นะครับสีซับวงกบ ที่มันด่าง นะฮะ สีซับวงกบที่มันด่างนะครับ สีบานนะครับความสะอาดยาแนวนะครับ สีบานประตูนะฮะ สีบานมันจะด่างๆนะฮะ นี่เหมือนกันสีบานก็จะด่าง นี่เหลือจัดโคมไฟเอียงนะฮะความสะอาดเปื้อนเลอะ โดยรวมก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ครับ กระจกก็เดี๋ยวให้ทำความสะอาดอีกทีนะฮะแต่ว่ากระจกไม่แตกนะครับ โอเค นี่ฮะ กระจกไม่แตกนะครับ เก็บรอยร้าวนะฮะ สีเปื้อนสีด่างทางนี้จะเป็นรอยร้าวนะฮะ โอเคในส่วนของครัวนะฮะก็ทดสอบไว้หมดแล้วนะฮะใช้งานได้เดี๋ยวเขาปรับหน้าบ้านหน่อยดูมันเอียงนะฮะ แล้วก็ระบบน้ำอะไรก็เปิดไว้ให้แล้ว ทดลองใช้งานแล้วนะฮะ อันนี้ก็ เรียบร้อยดีนะฮะ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้ เก็บงานรอบปลั๊กนี่หน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ กูดนะฮะ นี่พี่เขาทาสีผนังให้นะครับผม โดยรวมประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ